โอมชานติ Morning มูลีโอมชานติบาปตดามัทุบัน วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง สาระลูกๆที่แสนหวาน ลูกกำลังศึกษาการศึกษาที่สูงมากกับพ่อที่ไม่มีขีดจำกัด สิ่งนี้อยู่ในสติปัญญาของลูก ว่าลูกเป็นนักเรียนของผู้ชำระให้บริสุทธิ์ พระเจ้าผู้เป็นพ่อ และลูกกำลังศึกษาเพื่อโลกใหม่ คำถามลูกๆประเภทใด ที่รับรางวัลจากรัฐบาลทางจิต คำตอบ ผู้ที่ทำความเพียรพยายาม ที่ทำให้ผู้อื่นจำนวนมากทัดเทียมกับพวกเขา ผู้ที่ให้การพิสูจน์ของงานรับใช้ ได้รับรางวัลที่ใหญ่มาก จากรัฐบาลทางจิต พวกเขาประกาศสิทธิ์ต่อสถานภาพที่สูงส่งสำหรับอนาคต ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด สาระสำหรับการสร้างสมเพื่อการเป็นตัวของความรู้คุณธรรมและการจดจำระลึกถึง หนึ่ง ให้คุณค่าอย่างมากต่อการศึกษานี้ ลูกต้องไม่ร้องขอความเมตตาจากพ่อและอื่นๆ เฝ้าแต่สะสมพลังของความรู้และโยคะ สอง จงมีความเมตตา อย่าได้ปล่อยให้คำพูดที่ขมออกจากปากของลูก จงพูดอ่อนหวานเสมอ อย่างแน่นอนทำงานรับใช้ ของการทำให้ผู้อื่นทัดเทียมกับตัวลูกเอง พร ขอให้ลูกเป็นทาพาสวีที่แท้จริง และทำให้งูของกิเลสเป็นพวงมาลัยรอบคอของลูก กิเลสทั้งห้าเป็นเช่นงูที่มีพิษสำหรับผู้คน แต่สำหรับลูกดวงวิญญาณโยคีและทาพาสวี งูนี้กลายเป็นพวงมาลัยรอบคอของลูก เหตุนี้เองพวกเขาได้วาดภาพงูเป็นพวงมาลัยรอบคอ ในรูปทาพาสวีชังก้าที่ปราศจากร่าง เป็นอนุสรณ์ของลูกบรามินและพ่อบรามา งูกลายเป็นเวที สำหรับลูกที่จะร่ายรำบนนั้น ในความสุข พวกเขาได้แสดงสิ่งนี้ เป็นเครื่องหมายของการพึ่งพิง สภาพทางจิตวิญญาณของลูกคือเวที วงเล็บกายภาพ เมื่อลูกมีชัยชนะนี้เหนือกิเลสต่างๆ และแล้วเรียก และแล้วลูกเรียกได้ว่าเป็นทาพาสวีที่แท้จริง คติพจน์ การตายจากโลกเก่าและสันสกาเก่า คือการตายขณะมีชีวิต โอม ชานติ โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้บาบามีเป้าหมายที่เรานั้นจะกลายเป็น กลายเป็น ผู้ที่เปิดเผยพ่อ ด้วยสภาวะของลูก ทำให้สำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ ที่เต็มเปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ และคุณธรรม โชว์พ่อผ่านชีวิตของลูก ผ่านชีวิตที่มีความสุข ราวกับเรานั้นร่ายรำ ขณะที่อยู่ท่ามกลางกิเลส แต่เราสามารถที่จะทำให้กิเลสนั้นไม่แตะต้อง แต่สิ่งเหล่านั้นกลายเป็นคุณธรรม ที่นำมาซึ่งงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด และนี่คือผลลัพธ์ของการที่เรารับการค้ำจุนจากพระเจ้าสูงสุด ด้วยการกลับไปสู่สภาวะเดียวกันกับท่าน มีสำนึกรู้เดียวกัน ทั้งสองนะ ต้องมีสำนึกรู้ของการเป็นดวงวิญญาณ สำนึกรู้เดียวกับพระเจ้า และมีสภาวะของการเป็นดวงวิญญาณด้วย และเมื่อทั้งสองทำงานควบคู่กัน เราจะกลายเป็นดวงวิญญาณผู้ทรงอำนาจ เช่นเดียวกันกับท่าน และการสะสมสำนึกรู้อื่นๆในทุกการกระทำที่ให้คุณประโยชน์ ก็จะเพิ่มพูนขึ้นมาในทุกการกระทำของเรา และนี่คือทัพพัสวี ผู้ที่เพ่งเพียรทางจิต ผู้ที่อยู่ในสภาวะของพระเจ้าทุกลมหายใจ ไม่ใช่บางครั้งบางคราวตามกำหนดเวลา แต่สิ่งเหล่านั้นที่เป็นพื้นฐาน เป็นการตีกรอบของพระเจ้าที่จะฝึกฝนเราในตอนต้น กลายเป็นชีวิตของเรา กลายเป็นสำนึกรู้ของเราโดยอัตโนมัติ ที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเรา ให้เคลื่อนไปในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด ทำให้สภาวะของการปราศจากร่าง ความบริสุทธิ์ สำนึกรู้ที่สูงส่ง ที่เราเรียกว่าคุณธรรม ความเป็นดอกไม้ ที่บริสุทธิ์และส่งกลิ่นหอม เปิดเผยต่อผู้คน บนเวทีของสภาวะทางจิตที่สูงส่งของเรา ที่ผู้คนในโลกมิติที่สาม โลกที่มีตัวตน โลกที่มีการใช้เสียงมีการเคลื่อนไหว จะสัมผัสกับพระเจ้าผู้ไม่มีตัวตน ที่บริสุทธิ์สูงส่งที่สุด ผ่านสภาวะของลูกที่ทัดเทียม และนั่นคือสิ่งชี้บอกของการที่ลูกนั้นตายจากโลกเก่า ซันสกาเก่า การเอาประโยชน์ทุกรูปแบบในสำนึกของการเป็นร่างกาย ตายขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ และนี่ก็คือการหลุดพ้น และหลุดพ้นในชีวิต ที่เรานั้นเฝ้าที่จะหลอมอยู่ในพลังงานที่บริสุทธิ์สูงส่ง เต็มไปด้วยคุณธรรม เต็มไปด้วยพลังของพระเจ้า และเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่จะเป็นการขยายศักยภาพในงานรับใช้อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน บาปความไม่บริสุทธิ์ในดวงวิญญาณก็ถูกขจัดออกไปอย่างต่อเนื่องในทิศทางเดียวกัน เรายิ่งเพิ่มแสงสว่างความมืดก็จากไป และในที่สุด เราก็จะเปิดเผยพ่ออย่างทรงพลังทรงอำนาจ ที่จะไม่มีใครในโลกนี้สามารถจะปฏิเสธได้ เพราะเขาสัมผัสกับพระเจ้าผ่านประสบการณ์ของเขา ไม่ใช่คำพูด เขารู้สึกได้ แล้วเขาก็สามารถที่จะมีประสบการณ์และกลับมาเป็นเช่นเดียวกันกับเรา และนี่คือการทำงานที่ทรงพลังอำนาจที่เป็นงานรับใช้ที่บริสุทธิ์สูงส่ง งานรับใช้ที่แท้จริง ผ่านสภาวะของเรา ที่เราได้กลายเป็น และนี่คือผลของการศึกษาเล่าเรียนอย่างดี ที่เรามีความบริสุทธิ์เป็นฐาน และทำให้ความรู้ทั้งหลายนั้นที่บาบาให้กลายเป็นเสบียง กลายเป็นเครื่องมือในการเดินทาง การไต่เต้าพัฒนา จนกลับมารู้แจ้ง กลับมารอบรู้ กลับมาเป็นผู้ที่ทรงพลัง ชิปชักตี และเป็นเครื่องมือที่จะนำผู้คนไปหาพระเจ้า ด้วยสภาวะของเรา เราได้จบสิ้น สภาพที่สูญเสียเวลา กับสิ่งที่ไร้สาระไร้ประโยชน์ ทุกลมหายใจของเรานั้นคือปัญญาและคุณค่า ที่เรานั้นจะกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด ทุกการกระทำของเรานั้นกำลังเปลี่ยนป่าช้า ให้กลายเป็นดินแดนของเทวดานางฟ้า ยิ่งเรามีการศึกษาที่ดี มีความเพียรพยายามที่จะเข้าใจความรู้เข้าถึงความรู้และกลายเป็นมากเพียงใด สภาวะของเราที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นได้รับประโยชน์ก็เป็นไปได้มากตามนั้น ผลรางวัลของอนาคตอยู่ในทุกขณะของเราที่เราสัมผัสได้ และผู้อื่นก็สัมผัสได้ เพราะนี่คือความไม่มีขีดจำกัด บาบานั้นได้มาเพื่อปลุกให้เราตื่นขึ้นมา เราก็มีหน้าที่ที่จะตื่นและทำให้ผู้อื่นตื่นด้วยเช่นกัน ยิ่งเราทำให้ผู้อื่นทัดเทียมกับตัวเรา ก้าวไปข้างหน้ามากเพียงใด คือเครื่องพิสูจน์ของงานรับใช้ ผลของการศึกษาเล่าเรียน เราต้องให้ข้อพิสูจน์นั้น ให้ข้อพิสูจน์ผ่านการกระทำของเรา ที่เราจะจบสิ้นการขอความเมตตา การร้องขอ แต่กลายเป็นผู้ที่เข้าใจ และเพียรพยายามตามสีหมัด เมื่อเราเข้าใจบาบา เราก็รับใช้ตนเอง เมื่อเรารับใช้ตนเอง หล่อเลี้ยงตนเองให้อยู่ในสีหมัด ก้าวไปข้างหน้าได้ งานรับใช้ผู้อื่นก็จะเป็นโดยอัตโนมัติ ขณะที่บาบานั้น บาบามาอธิบาย มาให้คำแนะนำกับเราที่จะทำงานรับใช้ในรูปแบบใด เราก็ต้องนำวิธีการนั้นมาทำงานกับตนเองก่อน รับใช้ตนเองก่อน ทำความเข้าใจไตร่ตรองทบทวน บาบาให้เรานั้นอธิบายพ่อ เราก็ต้องทำให้พ่อนั้นกระจ่างอยู่ในสติปัญญาของเรา เพราะยิ่งเราเข้าใจบาบามากเพียงใด เราก็เข้าใจตนเองมากเพียงนั้น เพราะสภาวะของเราและพระเจ้านั้นเป็นเช่นเดียวกัน และเมื่อเราเข้าใจพ่อได้อัตโนมัติ เราก็จะรู้ว่ามรดกที่เรา จะได้รับจากการเชื่อมโยงกับพ่อ มีการกระทำในสภาวะเดียวกันกับท่าน จะทำให้เราเป็นเช่นใด และนี่เอง เราจึงสามารถจะทำให้กระบวนการสร้างทุกความคิดคำพูดและการกระทำเป็นไปในลักษณะที่สอดคล้องกับมรดกสำหรับอนาคต ที่ทุกการกระทำจะเป็นการสร้างใหม่ และทุกขณะที่เราเชื่อมโยงหลอมรวมกันกับท่าน เราได้ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ความตกต่ำของเรานั้นมาจากสภาวะใด สำนึกใด ผลการกระทำของเราจึงเป็นเช่นใด และเวลานี้บาบามาสอนทำให้เรามีสำนึกใหม่ สร้างสภาวะใหม่ และมีการกระทำรูปแบบใหม่ ที่จะทำให้เรานั้นมีการสร้างกรรมเพื่อการให้เช่นเดียวกับเจ้าผู้ไร้เดียงสา บาบามาทำให้เราเห็นความรู้อย่างกระจ่างด้วยภาพ ทำให้เราเข้าใจทุกสิ่งด้วยสติปัญญา กลายเป็นภาพของความเข้าใจที่ภาพเหล่านั้นจะอยู่กับเราเสมอและแบ่งปันกับผู้อื่น ให้ผู้อื่นเห็นภาพเดียวกันกับเรา ที่พวกเขานั้นจะเฝ้าจะจบสิ้นความเป็นนรก และสร้างสภาวะของสวรรค์ เปลี่ยนสภาวะที่ไร้ค่าที่เป็นเช่นถ่านหิน กลายเป็นเพชรพลอยที่มีคุณค่าที่เปล่งประกาย บนฐานของความเป็นทอง มันไม่ใช่แค่ความรู้ แต่ความรู้นั้นต้องเชื่อมโยงกับทุกความคิดคำพูดและการกระทำโดยอัตโนมัติ ผ่านกลไกของจิตใต้สำนึก เราจะเป็นเช่นนั้นได้ มันไม่ใช่แค่เรียน แต่เราต้องฝึกฝนใส่ใจทำความเข้าใจเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิต ทำให้ทุกขณะทุกความคิดของเราตระหนักอยู่เสมอ ว่าฉันเป็นของใคร ฉันอยู่ในแรงสั่นสะเทือนแบบไหน สภาวะนี้ฉันอยู่ในอิทธิพลของใคร อยู่ในสภาพที่สมดุลเป็นกลางบริสุทธิ์ของพระเจ้าของสภาพดั้งเดิมของเรา หรือว่าฉันกลายเป็นทาสของซันสกาหกสิบสามชาติเกิด เรายังคงต่อสู้รบราอยู่ไหม เราเจอปัญหาอุปสรรคเพื่อกลับมาจัดการเปลี่ยนแปลงตนเองไหม หรือปัญหาอุปสรรคก็ยังคงเป็นปัญหาอุปสรรค เรายังคงตกภายใต้อิทธิพลของสิ่งเหล่านั้น และก็นำมาซึ่งความทุกข์อยู่ไหม ยังคงร้องขอ ให้บาบาช่วยเหลือ เพื่อจะรับความสุขชั่วคราวอยู่ไหม บาบาให้ภาพของความเข้าใจที่เราจะนำมาใช้ เพื่อพาตนเองไปอยู่เหนือ และรับการค้ำจุนจากพ่อที่ไม่มีขีดจำกัด รับการค้ำจุนของทั้งจักรวาล แต่เรากำลังรับการค้ำจุนของสิ่งใดอยู่ เรากำลังได้รับเพียงถั่วชิปพี หรือความสุขของ ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด เรากำลังเอาประโยชน์เห็นแก่ตัว ร้องขอกราบไหว้บูชา หรือกำลังกลายเป็นเครื่องมือของการให้ผู้ประทาน ที่เหล่านั้นจะมีค่าควรแก่การกราบไหว้บูชาสำหรับอนาคต บาบาให้ความรู้กับเราทั้งหมดแล้วต้นกลางจบของละคร ที่เราจะตื่นตัว ตื่นรู้ ที่จะอยู่ในทุกขณะในทุกวินาที ที่จะมีการสร้างใหม่ เพราะเราอยู่ในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ยิ่งเราตื่นตัวมากแค่ไหน ที่จะอยู่ในสภาวะของพระเจ้าอยู่ในทุกการกระทำ ในสำนึกที่บริสุทธิ์ เราก็ปลดเปลื้องบาป สร้างสมบัญชีบุญ ทำให้สันสกาที่เป็นปีศาจกลายเป็นสันสกาที่เป็นเช่นเทพ ความสุขที่ไม่มีขีดจำกัด ความสุขที่มาจากสติปัญญาที่บริสุทธิ์เต็มไปด้วยสัจจะ ก็จะพาเราไปอยู่เหนือทุกสิ่ง ความปั่นป่วนในโลกก็จะไม่มีผลอะไรกับเราเลย ยิ่งปั่นป่วนยิ่งเรารู้สึกถึงสภาวะที่เป็นปัญหาอุปสรรค ก็จะยิ่งมีความสุข เพราะเราตระหนักว่า ฉันกำลังกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ของพระเจ้า บาบากำลังทำให้ฉันรู้ว่าตอนนี้มนุษย์ในโลกกำลังอยู่ในสภาวะของความทุกข์เช่นใด มีปัญหาอุปสรรคใด บาบากำลังบอกฉัน ให้ฉันยิ่งอยู่อย่างมั่นคงในสภาวะของท่าน ในสภาวะดั้งเดิมของเรา เพียงแค่อยู่ในความมั่นคง ในความบริสุทธิ์ อยู่กับความสุขเหนือประสาทสัมผัส ความรักที่ไม่มีขีดจำกัด ความเห็นอกเห็นใจ ความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ เราก็อยู่ในงานรับใช้ของพระเจ้า ยิ่งเห็นผู้อื่นมีความทุกข์มากเท่าไหร่ เราก็เข้าใจ เห็นอกเห็นใจเขา แล้วยิ่งเรามีความเข้าใจมากเพียงใด ผู้อื่นก็จะเข้าใจตนเอง และพัฒนาตนเองไปสู่จุดที่สมดุลของเขามากเพียงนั้น ในช่วงเวลาสุดท้ายไม่มีใครต้องการสิ่งใดเลย เพราะทุกสิ่งจะถูกทำลาย สิ่งที่เขาโหยหานั้นมันอยู่ภายใน ยิ่งก็เห็นความปั่นป่วนความล่มสลายภายนอกที่มีขีดจำกัด เขาก็ยิ่งปล่อยวางจากสิ่งที่มีขีดจำกัด แล้วโหยหาสภาวะ ภายในที่เขาต้องการรับการค้ำจุน และสิ่งนั้นที่เราเป็น สิ่งนั้นที่เรานั้นมั่นคงอยู่กับสภาวะที่ทรงพลังอำนาจของพระเจ้า ก็จะปลุกเรียกและนำเขาไปสู่จุดที่สมดุลของเขา สภาพดั้งเดิมที่สวยงามที่เป็นเช่นแสงสว่างของเขา โดยที่เขาไม่ต้องรู้จักพระเจ้าเลย เราเป็นเช่นใด เรามีสภาวะที่สมดุล เป็นเช่นพระเจ้ามากเพียงใด เขาก็จะกลับคืนสู่สภาพที่สมดุลที่เป็นดวงญาณของเขามากเพียงนั้น นี่คือแรงเหนี่ยวนำของสภาพที่สมดุลที่แต่ละคนนั้นก็จะ ได้รับตามบทบาทที่พิเศษสุดของเขา ที่เราแต่ละคนนั้นทดแทนกันไม่ได้ และที่สำคัญ ไม่มีใครในโลกนี้ ที่สามารถจะมีความเข้าใจและกลับมาทัดเทียมพ่อ ดวงวิญญาณสูงสุด พลังงานชีวิต ที่บริสุทธิ์ที่สุดได้ มีเพียงเราเท่านั้น บทบาทของเรา จึงพิเศษสุด ไม่มีใคร ที่จะทดแทนเราได้ และมีเพียงเราเท่านั้นที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ที่จะนำพวกเขาดึงที่เรานั้นจะดึงสภาวะของพวกเขาเข้ามาสู่สภาพ ของพระเจ้า ที่เราจะได้รับสถานภาพของสิ่งนั้น ถึง ยี่สิบเอ็ด ชาติเกิด วันนี้บาบาพูดถึง รัฐบาลทางจิต คำว่าทางจิต เมื่อไหร่ที่บาบาพูดคำว่าทางจิต คือสภาพอยู่เหนือโลก อยู่เหนือความมีขีดจำกัดนั่นเอง และสภาพที่อยู่เหนือโลกก็คือโลกของสวรรค์ สภาวะนั้นคือสวรรค์ ดังนั้นเมื่อเราอยู่ในสภาวะ ของการเป็นดวงวิญญาณ อยู่เหนือร่าง อยู่เหนือโลกเก่า โลกที่อยู่เหนือขึ้นไป จากโลกที่มีขีดจำกัดนี้ เราจึงเหนี่ยวนำ ทำให้วัตถุธาตุนั้น ที่ปั่นป่วน ที่เต็มไปด้วยอิทธิพลของกิเลสกลับมาสมดุล นั่นคือสภาวะของสวรรค์ ที่เราจะเห็นวัตถุธาตุทั้งหมดกลับมาอยู่ในจุดเดียวกัน ทำงานอย่างเป็นหนึ่งเดียวที่จะให้การหล่อเลี้ยงโลก บาบาพูดถึง ท่านคือเมล็ดของโลก เป็นผู้ที่มีชีวิต เป็นดวงวิญญาณ เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วร่างกายล่ะ อาบาบอกร่างกายไม่มีชีวิต แต่ร่างกายมีพลังชีวิตนะ ร่างกายไม่ได้มีดวงวิญญาณ แต่มีพลังชีวิตหล่อเลี้ยง และพลังชีวิตนั้นก็ทำให้ร่างกายเติบโต นั่นคือกระบวนการของพลังงาน พลังงานที่ทำให้เกิดกระบวนการทางเคมี ที่ทำให้เกิดการหล่อเลี้ยงร่างกายให้มีการเติบโต และการเติบโตนั้นก็มาจากอิทธิพลของดวงวิญญาณ เราจะต้องใช้ร่างในลักษณะไหน อิทธิพลของเราส่งไปเพื่อสร้างร่างนั้นตั้งแต่เรายังไม่ได้เข้าไปใช้ ก็เลยเห็นภาพของที่ ก็เลยเห็นภาพสภาวะของชิปชักตีกับพันดา สภาวะที่เป็นสิ่งที่เราสะสมไว้ในดวงวิญญาณ ในสันสกา จะส่งผลให้เรานั้นมีการกระทำเช่นใด จะทำให้เรามีการให้ประโยชน์เช่นใดขึ้นอยู่กับสภาวะของเราในจิตใต้สำนึก และการที่เราจะปลุกเรียกสภาวะที่สูงส่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกให้ตื่นขึ้นมาความเป็นเทพ เราต้องเชื่อมต่อเชื่อมโยงอยู่กับสภาวะของพระเจ้า มีปัญญาของท่าน ทำตามคำแนะนำของท่าน และในที่สุด จิตสำนึกและสันสกาจะทำงานเป็นหนึ่งเดียวกันในสภาพเดียวกัน และส่งผลต่อการใช้ร่างสำหรับอนาคต และนี่คือกระบวนการของชิปชักตีที่เป็นสภาวะ และพันดาวาที่เป็นการกระทำ บาบาแยกสองส่วนนี้ให้เห็นชัดเจน แต่ในความเป็นจริง ทั้งชักตีและพันดา เป็นสภาวะที่ทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน ทำงานควบคู่กันไป ไม่มีสภาวะที่เป็นชิปชักตี ความสมดุล สภาพที่บริสุทธิ์ที่เราสะสมไว้ในสันสกา เราจะไม่สามารถมีการกระทำเพื่อนำทุกดวงวิญญาณไปหาพระเจ้า เป็นไกด์นำทางทางจิต การกระทำของเราจะไม่สามารถจะให้ประโยชน์ในทิศทางที่บริสุทธิ์ได้เลย และนี่เอง เราจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้ทุกขณะของเราในทุกลมหายใจ เฝ้าที่จะหลอมรวมอยู่ในสภาวะ ที่แท้จริงของเราที่เป็นเช่นพระเจ้า และมีการตระหนักรู้ ว่าแต่ละการกระทำของเราในสภาวะนี้จะมีผลเช่นใด และการตระหนักรู้นี้ก็จะนำมาซึ่งความสุข สภาพที่ทรงพลังอำนาจ ที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่ ตื่นตระหนก เพราะเราตื่นรู้อยู่กับสภาวะของพระเจ้า มีสติ และก็สัมปชัญญะ สติรู้ตัว รู้ตัวหมายถึงการรู้แจ้ง ความรู้ทั้งหมดอยู่ในเรา แล้วก็จะมีพลังของพระเจ้ากำกับอยู่ด้วย และเมื่อนั้นทุกการกระทำของเราจึงเต็มไปด้วยความสำเร็จ เต็มไปด้วยชัยชนะ เป็นไปเพื่อคุณประโยชน์ อย่างแท้จริง และเมื่อเราอยู่ในสภาพนี้ ทุกขณะของเรา จึงไม่เอาประโยชน์ร้องขอสิ่งใด แม้แต่การร้องขอจากพระเจ้า แต่ด้วยความเข้าใจของเรา เราจะตระหนักว่าสภาวะของพระเจ้าอยู่กับเรา เราทัดเทียมท่าน แล้วนี่คือความเคารพตนเอง ซึ่งเป็นสิ่งชี้บอก ของคุณค่าที่มาจากความเข้าใจในความรู้ นี่คือเป้าหมายของการศึกษาเล่าเรียน ที่จะปลดตนเองจากความไม่เคารพกลับมาเคารพตนเองอย่างแท้จริง จากพื้นฐานของความเมตตาที่มีต่อตนเอง จากการใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียน จากการทำงานรับใช้หล่อเลี้ยงตนเอง เราจึงมีความเมตตาต่อผู้อื่น ทำงานรับใช้ ที่มีต่อดวงวิญญาณทั้งหลายด้วยคำพูดที่อ่อนหวาน ด้วยสภาพที่หวานชื่นภายใน และนี่เองจึงง่าย ที่ผู้อื่นจะได้รับประสบการณ์และกลับมาทัดเทียม เขาจะเห็นได้ด้วยประสาทสัมผัส สัมผัสได้ด้วยหัวใจของเขา สัมผัสอะไร สัมผัสกับสภาวะที่เป็นพวงมาลัยดอกไม้ ที่เรานั้นโชว์พ่อ และพ่อก็โชว์เรา สภาวะของลูก ที่ร่ายรำอยู่ในโลกที่มีขีดจำกัดนี้ แต่อยู่ในสภาวะที่ไม่มีขีดจำกัด อยู่ในซันสกาของเทพ จบสิ้นซันสกาเก่า ตายจากโลกเก่าอย่างแท้จริง โอม ชานติ ขอบคุณบาบา บาบาที่แสนหวาน ที่ทำให้ฉันอ่อนหวาน ไปอยู่เหนือเงาของความทุกข์ เหนือเงาของกิเลสและความไม่บริสุทธิ์ เฝ้าแต่เป็นเครื่องมือในงานรับใช้ ผู้ประทานที่ยิ่งใหญ่ เครื่องมือที่ไม่มีขีดจำกัดของท่าน นั่นคือบทบาทของฉัน ที่ไม่มีใครสามารถจะทดแทนได้ ขอบคุณบาบาที่เลือกฉัน ขอบคุณบาบา บาบาที่แสนหวาน อาบาที่น่ารัก โอมชานติ